ตรงนี้เป็นหน้าที่ว่าการอำเภอแม่สรวยอะค่ะ ก็เวลาเราจะไปวัดพระธาตุจอมแจ้งก็ เลี้ยวเข้าตรงหน้าที่ว่าการอำเภอแม่สรวยค่ะ ซอยเนี้ยค่ะ ทางเข้าวัดพระธาตุจอมแจ้งอะค่ะ ที่พระธาตุจอมแจ้งจะมีทางขึ้นอยู่สองทางอะค่ะ ก็จะเป็น บันไดเดินแบบนี้ค่ะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนขึ้นนะคะ วันนี้จงพาชมวัด พระธาตุจอมแจ้งอะค่ะ พระธาตุจอมแจ้งอยู่ที่ อำเภอแม่สรวย จังหวัด เชียงรายค่ะ นี่ค่ะพระธาตุจอมแจ้งค่ะ ก็เป็นพระธาตุที่สำคัญของ จังหวัดเชียงรายอะค่ะ เป็นหนึ่งในพระธาตุเก้าจอมอะค่ะ ก็เป็น บรรยากาศของวัด พระธาตุจอมแจ้งอะค่ะ วันนี้ไม่ใช่วันพระอะค่ะ ก็จะ เงียบๆค่ะ ก็วันพรุ่งนี้ถึงจะเป็นวัน วิสาขบูชาค่ะ พระพุทธรูปที่อยู่ในวัดอะค่ะ